สวัสดีทุกคน นี่ผมได้ขุดปุ๋ยคอกออกมาแล้วครับ ขุดขี้วัวครับ สิเอาไปเฮ็ดการเกษตรครับ ได้หลายถุงครับ ได้ 50 กว่า ได้ 55 ครับ นี่กระสอบผมซื้อมากรอก กรอกบ่ทันเบิดดอกครับ ได้คอกน้อยนี่ก่อน กรอกคอกน้อยก่อน นี่ครับ มีแต่สอบปุ๋ยเลยครับ มีแต่สอบขี้วัวครับ นี่ สิเอาไปเฮ็ดการเกษตรครับ เลี้ยงวัวก็อาศัยปุ๋ยคอกครับ อาศัยปุ๋ยคอก คอกนี่ก็ขุดออกแล้ว เหลืออีกทั้งคอกทั้งหน้าครับ เหลืออีกสี่คอกอีกครับ นี่มาขุดคอกแรก ได้ 50 กว่ากระสอบครับ คอกแรกเลยครับ นี่ ให้ทุกคนเบิ่งว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสิมีประโยชน์บ่ ก็มันก็พอมีอยู่ครับ นี่มีแต่ปุ๋ยคอกทั้งนั้นเลยครับ มันก็ดีอยู่ครับ ที่ได้เอาออกไปเฮ็ดการเกษตรในทุ่งนาครับ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดการเกษตรแล้วครับ เอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นลานแล้ว ขึ้นบ้านขึ้นช่องแล้ว ก็บ่มีหยังครับ ต้องเอาปุ๋ยคอกไปฮองพื้น ไปไถปรับพรวนดินขึ้น สิได้ปลูกเฮ็ดการเกษตร ปลูกข้าวโพดครับ ข้าวโพด สิเอาขี้วัวขี้ควายนี่แหละ ไปฮองพื้นก่อน นี่ยังเหลือหลาย ผมก็สิทำการกรอกอีก สิได้ใส่รถไถเดินตามไป เอาไปที่ทุ่งนาครับ ให้ขุดออกไปได้หลายๆ ก่อน นี่ครับ ผมก็เอาออกมาจั่งซี้แหล้วครับ เอาออกมาวางไว้ก่อน เอามาไว้ ถ้าเอารถไถแก่ไปสะในทุ่งนาครับ ปุ๋ยคอกมันก็สิมีประโยชน์เฮ็ดให้ดินงามขึ้น ผมบ่ได้ถิ่มดอกครับ ปุ๋ยคอกของดีเด้อครับ สิใส่ปุ๋ยเคมีไปนิดๆ หน่อยๆ มันก็สิงามแฮงขึ้นทันที ก็เอาปุ๋ยคอกไปรองไว้ก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีด้วยครับ